เมืองนั้นเนี่ยโรคอหิวาระบาด เศรษฐี คู่หนึ่งมีลูก ตัวพ่อแม่เนี่ยติดโรค ก็เห็นว่าคงไม่รอด ก็เลยก็บอกลูกว่า ให้หนีไป ก่อนจะหนีไปเนี่ยบอกที่ฝังสมบัติเอาไว้ด้วย เมื่อก่อนไม่มีธนาคาร ใช้ มีทรัพย์สมบัติก็ใส่ไหแล้วก็ฝังดินเอาไว้ บอกว่าใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะโคนต้นไม้มีทรัพย์อยู่ เท่านี้ โกดเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ล้านเดียวนะเป็นโกดโกดนี่คือสิบล้าน ก็บอกให้ลูกรู้แล้วก็ให้หนีไปวิธีหนีเนี่ย เขาให้ทำลายฝาด้วยนะ ฝาเรือน ถ้าบ้านยุคนี้เล่นยาก <laughs> บ้านมาก่อนเนี่ยก็ ทำด้วยอะไร ไม้ ไม้ขัดใช่ไหมแล้วก็บางที่ก็เป็นดินเป็นบ้านดิน ให้ทำลายฝาไป เหมือนเป็นเคล็ดว่าถ้าไปแบบนี้แล้วตัวเองจะรอด ใครที่ไม่มีแรงทำลายฝาเนี่ยแสดงว่าป่วยหมดแรงตาย <laughs> ใครมีแรงทำลายฝาไปได้แสดงว่ายังแข็งแรงอยู่ยังมีแรงวิ่งหนีไปได้ นี่ก็หนีไปอยู่ชายป่า พอโรคมันสงบแล้ว ก็หลายปีกว่าจะกลับมา เรียกว่ายังขยาดขยาดโรคอยู่ กลับมาก็อ้าวพ่อแม่ตายหมดแล้ว ตัวเองก็กลับมาจากชายป่า หน้าตาก็ อะไรไม่เหมือนคนกรุงหนวดเคราก็ยาว ไอ้จะขุดทรัพย์มาใช้เลยเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นเศรษฐี ก็เลย เอางี้ก็แล้วกัน ไปสมัครงาน ทำงานแล้วก็ วันไหนว่างๆก็มาขุดใช้ทีละเหรียญสองเหรียญ เพราะตัวเองเคยลำบากมาแล้วอยู่ชายป่า ไม่กลัวความลำบากที่จะมีอีก ก็ไปสมัครงาน สมัครงาน สมัยนั้นงานก็หาง่าย ค่าแรงไม่ระบุว่าเท่าไหร่ <laughs> อาจจะมากกว่าสามร้อย <laughs> ค่าแรงของเขาเนี่ย พอสำหรับเลี้ยงชีพ งานของเขาที่ไปสมัครเนี่ยนะ งานง่ายมากเลย งานปลุกคน ให้ตื่น คนเวลาทำงานเหนื่อยๆนอน อาจจะหลับเพลิน ต้องจ้างคนหนึ่งเนี่ยคอยตะโกนเรียกคนให้ตื่น ตอนรุ่งอรุณ หน้าที่นี้ <laughs> น่าทำนะ น่าทำปลุกคนให้ตื่น เขาบอกทำได้เขาสามารถตะโกนเรียกคนให้ตื่นได้ นายคนนี้มาทำงานวันแรก ตะโกน เรียกคนให้ตื่นเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระราชาที่ ตื่นเช้า แล้วมีวิชาดีด้วยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะสามารถฟังเสียงนกเสียงกาเนี่ย ฟังรู้ภาษาเขา เสียงคนท่านก็สามารถแยกแยะได้ว่าเสียงคนนี้เป็นคนแบบไหน เป็นคนรวยเป็นคนจน เสียงมันบอกนะ เสียงคนรวยเสียงจะเป็นแบบหนึ่งเสียงคนจนจะเป็นแบบหนึ่งโยมฟังออกไหม <laughs> เสียงคนกล้าเสียงคนกลัว เสียงคนโกรธคนโกรธพอออกฟังออกใช่ไหม พระเจ้าพิมพิสารนะ ฟังเสียงอิตานี่เนี่ยตะโกนเรียกคนให้ตื่น รู้เลยว่าไอ้เนี่ยเศรษฐี เสียงมันมั่นใจ <laughs> เสียงมันมีความมั่นใจเศรษฐีรวยไอ้เนี่ยรวย มาส่งเสียงร้องให้คนอื่นก็ตื่นเนี่ยนะ ท่านก็ยืนอยู่บนพระราชวัง อยู่ยืนอยู่ริมหน้าต่าง อะไรเรียกว่าพระแก่ หรือพระบัญชร <laughs> ริมหน้าต่างก็แล้วกันง่ายๆมีนางสนมคนหนึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยเสียงคนเนี้ย คนเนี้ยเป็นคนรวย นางสนมบอก คนรวยอะไรจะมาเรียกคนให้ตื่นอย่างนี้มันเป็นงานของกรรมกร <coughs> นางสนมก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็บอกให้คนไปสืบดูเสียงใคร คนก็มาสืบบอกว่าเสียงของยาจกคนหนึ่ง <coughs> ทราบข่าวแล้วก็มาทูลกับพระเจ้าพิมพิสารพระองค์ผิดแล้ว เสียงยาจก พระเจ้าพิมพิสารก็หึหึยิ้มไว้ รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็ตะโกนอีก เรียกคนให้ตื่นพระเจ้าพิมพิสารบอกเนี่ยเศรษฐี นางก็ส่งคนไปสืบดูเสียงคนเดิมหรือเปล่า ก็คนเดิมนั่นแหละ พระองค์ยาจก พระเจ้าพิมพิสารก็หัวเราะยิ้มคือ รู้ว่าไม่รู้หรอก ก็เลย รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งวันที่สาม ก็ทักอีกเนี่ย เศรษฐีจริงๆเชื่อเราเถอะ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นพระโสดาบัน ไม่พูดโกหก มีศีลห้าเต็มบริบูรณ์ มีศีลบริบูรณ์ นางสนม ท่านนั้นก็ทราบดี แต่สืบไปแล้วเป็นยาจกอะ แต่ คำของในหลวงอะ ศักดิ์สิทธิ์เชื่อ ก็ บอกว่า กระหม่อมฉันขอยอม แต่ยอมครั้งนี้เป็นแค่เชื่อ ขอพิสูจน์ กระหม่อมฉันขอพิสูจน์ ขอพระราชทานทรัพย์ จำนวนหนึ่งมา เพื่อเป็นทุนในการพิสูจน์ และลงทุนเอาลูกสาวตัวเองเนี่ยนะ เอาไปด้วย ปลอมตัวปลอมตัวเป็นคนเดินทาง แต่งตัวปลอมๆไปนะ เดินทางไปก็ไปขอพัก แถวๆนั้นรู้แล้วว่าสืบมาหมดแล้วว่าแถวนั้นไม่มีที่พัก แต่ไอเนี่ยแต่คนเนี้ยเป็นโสด ห้องว่าง <laughs> ไม่ใช่ห้องหัวใจนะห้องพักห้องพักว่าง สืบมาหมดแล้วรู้เลย ก็ไปขอทีแรกก็ไปขอพักกับคนนู้นคนนี้ไม่ว่างไม่ว่าง หัวหน้าบอกว่ามีห้องเดียวแหละเอาแต่อีตานั่นมันโสด เอาไปขอพักกับเขา เขาบอกว่า ผมเป็นคนโสดนะเป็นผู้ชายด้วย คุณมาเป็นผู้หญิงสองคนมาพักได้ยังไงขอพักคืนเดียว ไม่มีที่พักเลยถามมาหมดแล้วไม่มีใคร ให้พักเลยขอคืนเดียวเท่านั้นแหละสงสารเถอะ ปฏิเสธเท่าไหร่ก็ไม่ยอม ประตูแง้มนิดนึงก็แทรกตัวเข้ามาเลย วางกระเป๋าเลย <laughs> ปฏิเสธไม่ได้ก็เอา อ่ะพักก็พักคืนเดียวนะคืนเดียวอ่ะคืนเดียวก็คืนเดียว พักคืนนั้นเนี่ย ก็พักแบบเรียบร้อยไม่มีอะไรพิเศษ รุ่งเช้าอีตานี่ก็ไปตะโกนเรียกคน บอกเดี๋ยวจะทำอาหารให้ ขอ ขอเงินไว้หน่อยนึง จะเอามาทำอาหาร เขาก็เลยให้เงินไอ้ที่เป็นทรัพย์ที่พ่อแม่ฝังเอาไว้นะ เป็นเหรียญ เหรียญที่มีตราพิเศษ ของคนรวย ให้ไป ถ้าคนทั่วไปไม่รู้เรื่อง ดูไม่ออกว่าเป็นของเศรษฐี ก็ให้ไป นางสนมก็เอาเหรียญเนี่ยส่งให้ ทางวังเก็บเอาไว้ ตัวเองก็เอาทรัพย์ตัวเองเนี่ยใช้จ่าย ทำอาหารให้ ฝีมือชาววัง ทำอาหารให้กิน นายคนนี้ก็ติดใจ พอรู้ว่าติดใจนะเวลาคนกินข้าวแล้วมันอร่อยมันจะมองหน้าออกใช่ไหม พอเห็นว่าคนนี้ติดใจแล้วขอพักอีกคืนหนึ่งนะ <laughs> อันนี้เรียกว่าอืม win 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 ได้ประโยชน์ทั้งคู่เธอก็ได้พักต่อฉันก็ได้กินอร่อยอ้าวพักพัก พักไปงั้นเดี๋ยว วันนี้ขออีกนะขอตังค์อีกจะทำอาหารให้ เออเอาเอาคุ้มเอา ให้เหรียญไปอีก ให้ไปให้มา แผนขั้นต่อไปก็คือว่าทำไงจะรวบหัวรวบหาง เศรษฐีคนนี้ <laughs> เอามีดมาเลื่อยขาเตียง ในห้องนั้นนะมีสองเตียง เตียงหนึ่งคือ ลูกเศรษฐีนอน อีกเตียงหนึ่งคือแม่กับลูกนอน ก็เอา เอามีดมาเลื่อย มาเฉาะมาเตาะเตาะขาเตียง ของลูกเศรษฐี แล้วก็บอกว่า มีเด็กเข้ามาเล่น ลูกเศรษฐีก็บอกอืม ตั้งแต่คุณมาอยู่เนี่ยนะทำไมเด็กมันมาซนจังเลย อืมอย่างนี้แหละถ้าเกิดคุณอยู่เนี่ยคุณก็ล็อกใช่ไหมล่ะแต่เราอยู่เราล็อกไม่ได้เพราะเราต้องต้องเปิดเปิดเปิดเข้าเปิดออกเด็กก็เข้ามาเล่นเราก็ห้ามเขาไม่ได้ เด็กมันก็เลยทำให้เตียงมัน ขามันเสียไป <coughs> เสียไปเสียมาจนเตียงมันนอนไม่ได้ขาหักเลย ทำยังไงดีไอ้ ลูกเศรษฐีก็กลุ้มใจ นางสนมก็บอกหาทางออกให้ไม่เป็นไรมานอนกับลูกก็ได้ เดี๋ยวเขาจะนอนพื้นเอง เอ้านอนก็นอน นอนก็เลยเรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เลย <laughs> ถูก แผนขั้นต่อไปของนางสนมนะก็คือบอกว่า ให้พระราชาประกาศว่า จะทำการเฉลิมฉลองให้ทุกคนเนี่ยประดับประดาหน้าห้อง ให้สวยงาม เขตอื่นก็ไม่ฉลองจะมาฉลองเขตเนี่ยเขตที่เขาอยู่เนี่ย ให้ทุกคนประดับประดาห้องให้สวยงามหน้าบ้านให้สวยงาม อ้าวท่านต้องใช้เงินอีกแล้ว <laughs> ต้องใช้เงินอีกแล้วประดับประดาก็ต้องเอาเหรียญที่ตัวเอง ไปขุดมาจากของพ่อแม่เนี่ยเอามาให้ ประดับประดาแล้วพระราชาเวลา คนอินเดียนะเวลาฉลองเนี่ยนะไม่ได้ฉลองวันเดียวนะ บางทีเจ็ดวันบางทีเป็นเดือน ฉลองเป็นมหรสพเนี่ย ก็จ่าย เหรียญคนนี้ออกไปเยอะเลย คราวนี้ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาก็สั่งให้เรียกตัวลูกเศรษฐีนี้เข้าวัง ลูกเศรษฐีก็ตกใจฉันทำอะไรผิด เข้าไปในวังเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารถามว่า เงินนี้ของใคร ของผมเองอ้าวทำไมมาอยู่กับในหลวงได้ นั่นแหละ ไอ้คนที่ไปอยู่นั่นน่ะไม่ใช่คนชาวบ้านธรรมดานะ เป็นสนมของเราแล้วนั่นก็ลูกสนมนะ ตอนเนี้ยเธอเป็นลูกเขยเราแล้วนะ <laughs> บอกมาซะดีๆว่า ทรัพย์อยู่ที่ไหน ก็ไปเอาทรัพย์มา เอามากองแล้วมาถามกับชาวบ้านทั้งหลายว่ามีใครมีเงินเท่านี้บ้าง บอกไม่มีถ้าไม่มีแสดงว่าเราต้อง ทำยังไงกับเขาก็คือประกาศให้เขาเป็น เป็นเศรษฐี นั้น อย่าไปดูถูก labor นะ <laughs> ใครใครมี labor อยู่ในบ้านก็ลองฟังเสียงเขา <laughs> หัดฟังเสียงก็ดู เล่านิทาน labor เฉยๆไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรมาก นิทานจริงๆที่ต้องการให้ฟังคือเรื่องแรก เรื่องแรก ใครมีอะไรสงสัยไหม วัน วันหยุด ควรจะใช้เวลา ถ้าไม่กลับบ้าน ก็มา สู่สถานที่แบบนี้ มาพัฒนาจิตใจตัวเอง ไปแสดงความเคารพกับญาติผู้ใหญ่ แต่ความเคารพจริงๆเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ให้แสดงความเคารพหกอย่างมีคารวะหกอย่าง มีคารวะกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คารวะในสิกขา คารวะใน ในความไม่ประมาท แล้วก็คารวะใน ปฏิสันถาน คารวะหกอย่างเนี่ย อาตมาสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือปฏิสันถาน ว่าอย่างห้าอย่างแรกเนี่ยพอเข้าใจ นึกออกใช่ไหม คารวะในพระพุทธเจ้าอืมใช่ต้องคารวะ พระธรรมอืมต้องคารวะ พระสงฆ์ใช่ก็ต้องคารวะ ในสิกขาสิกขาคือ ในศีลสมาธิปัญญา ก็ต้องคารวะใช่ไหมมันพอจะนึกออกได้ สิก ในสิกขาแล้วก็ในความไม่ประมาทใช่ใช่ในความไม่ประมาทนี่ก็ต้องไม่ประมาท แต่ในคารวะในปฏิสันถาน ทำไมท่านต้องมาเน้นย้ำตรงนี้เอามาอยู่หนึ่งในหกของการคารวะ ในปฏิสันถานเข้าใจคำว่าปฏิสันถานไหม ต้อนรับ ในการต้อนรับ ถ้าอธิบายง่ายๆเวลาครูบาอาจารย์ท่านอธิบาย หรือว่าเวลาสอนนักธรรมเนี่ยนะ เขาอธิบายในแง่ว่า ยกตัวอย่าง ว่า พระในลังกา มี อยู่วัดหนึ่ง โจร โจรปล้นแถวนั้นจนคนเนี่ย ไม่กล้าอยู่ แล้วโจรนั้นเมื่อไม่มีคนแล้วมันก็จะมาปล้นวัด มันก็มาปล้นวัดขึ้นวัดแล้ว พระท่านเห็นท่านใช้ให้คนวัดเนี่ยเอาของไปเลี้ยงต้อนรับโจร ให้เอาข้าวไปหุงให้โจรเอามีกับข้าวมีผลไม้อะไรก็ไปเลี้ยงโจร ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันจะมาปล้น แต่ให้คนไปเลี้ยงต้อนรับ โจรก็กินจนอิ่มแล้วถามกับคนวัดว่า อันนี้นี่ใครใช้ให้เอามา บอกเจ้าอาวาสใช้ให้เอามา เหรอโอ้ ท่านมีน้ำใจดีขนาดนี้เชียวเหรอ งั้นเราไม่ปล้นท่านละ ท่านเป็นคนดีขนาดนี้ เราจะคุ้มครอง เราไม่เรียกค่าคุ้มครองแล้วนะแต่เราจะคุ้มครองให้เองใครจะมาทำบุญที่วัดนี้เราจะคุ้มครองให้ ใครจะข้ามน้ำข้ามห้วยมาเราจะดูแลให้ ที่ท่านให้เห็นว่าการปฏิสันถานแม้กับโจร ยังทำให้โจรกลับใจได้ แต่ในพระไตรปิฎกจริงๆเนี่ยท่านไม่อธิบายแค่นี้ เวลาเราอ่าน ตำรานักธรรมเนี่ยนะมันก็ติดอยู่แค่นี้ แต่ในพระไตรปิฎกมีคำอธิบายน่าฟังมาก ท่านบอกว่า ในการ ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยการปฏิสันถารหมายถึงว่าการเจอกับใคร เจอกับใครแล้วเราจะต้อนรับคือ มีปฏิกิริยากับเขาในแง่ไหน เจอกับเขา ให้เกียรติเขาไหม มันจะมี มันจะมีคำอยู่คำหนึ่งว่าบุคคลที่สำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ที่ตรงหน้าเรา เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องที่กำลังทำอยู่ ขณะนี้เวลาเวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลานี้ขณะนี้ การต้อนรับก็คือมา มาเสริมคำนี้แหละคือว่าเราเผชิญหน้ากับใครอยู่ เราต้อนรับเขาดีแค่ไหน ตอนนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่ทำให้การต้อนรับเสียหายก็คือพวก เจอแล้วก็ก้มหน้าไม่คุยกัน จิ้มไปจิ้มมา ระวังนะจะทำให้เราต้อนรับคน ไม่เต็มที่และก็คนที่อยู่ต่อหน้าเราจะรู้สึกว่า ไร้ค่า ถ้าเขาอยู่ต่อหน้าเราแล้วเขารู้สึกว่าไร้ค่า เดี๋ยวเขาจะทำแบบพระองค์นั้น รู้สึกว่ากูไร้ค่าแล้วกูก็จะไม่อยู่แล้วแต่กูก็ยังไปไม่ได้เพราะกูยังเป็นแขกของของคนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะหาอะไรฟาดหัว <laughs> เราต้องให้เกียรติกับคนที่อยู่ตรงหน้าต้อนรับเขาอย่างดี ให้เกียรติเขา เหมือนเป็นคนที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ ไม่ใช่เหมือนอะใช่เลย เพราะเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุด เราจะดูดีหรือดูเลว คนคนนี้แหละที่เขาจะตัดสินเรา คนที่ไม่เห็นเราตอนนี้เขาไม่ตัดสินเราหรอก เพราะเราอยู่ลับหลังเขาแล้วแต่ตอนนี้เราอยู่ต่อหน้าคนคนหนึ่งคนนั้นคือคนที่พิเศษที่สุด ต้องปฏิบัติเขากับเขาอย่างดีที่สุด นี่แง่หนึ่ง แง่นี้ก็พิเศษมากแล้ว ได้แง่นี้นะวิเศษมากเลย อีกแง่หนึ่ง ท่านบอกว่า ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติเจริญสติอย่างเงี้ยนะ จะมาในแง่นี้ได้ดีมากเลย คือทุกขณะจิตเนี่ย จิตจะต้องเสวยอารมณ์อะไรอารมณ์หนึ่งอยู่เสมอ การที่มันมีการกระทบกันระหว่างอายตนะภายนอกกับอายตนะภายในรู้จักไหมเนี่ย อายตนะภายนอกรู้จักไหม อายตนะภายในรู้จักไหม อายตนะภายในมีกี่อย่าง หกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจ คู่กับอายตนะภายนอกมีกี่อย่างหกอย่างเท่ากันมันมันจึงคู่กันได้ <laughs> ตาคู่กับ รูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นลิ้นคู่กับรสกายคู่กับสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจคู่กับความคิดนึกสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะคอยกระทบกันอยู่ แล้วแต่จิตจะมันจะไปเสวยอารมณ์อะไร ตอนดูก็ไม่ได้ฟังตอนฟังก็ไม่ได้ดูตอนกินก็ไม่ได้ไม่ได้ดม ทีละขณะมันเอกจรังอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ทีละขณะทีละขณะ ในการเผชิญหน้ากันระหว่างอายตนะภายนอกกับอายตนะภายในเนี่ย มีจิตเข้าไปต้อนรับอยู่ มีจิตตัวรู้เข้าไปต้อนรับอยู่ ตอนนั้นน่ะ ให้เคารพในปฏิสันถานตัวนี้ด้วย <laughs> เริ่มละเอียดมากขึ้นแล้วเนาะ คือรู้ในขณะปัจจุบันที่มันกระทบกันอยู่ ถ้าเคารพถึงขั้นนี้ได้ พ้นทุกข์ พออ่านพระไตรปิฎกจึงเข้าใจโอ้ ในปฏิสันถานสำคัญมาก ไม่ใช่จะไม่ใช่ต้อนรับคนแล้วนะมันต้อนรับอารมณ์ รู้จักคำว่าอารมณ์ไหม จิตคู่กับอารมณ์ จิตคือสภาพรู้ อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ เหมือนจิตนี่เป็นจิตอันนี้เป็นอารมณ์ จิตรู้อารมณ์ นะ เหมือนโยมตอนนี้ลืมตามองมาเนี่ย อาตมาก็เป็นอารมณ์ ของจิตทั้งหลายในที่นี้ ถ้าโยมดูข้างหลังเห็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปก็เป็นอารมณ์ของจิตในขณะนี้ ต้อนรับอารมณ์ ที่เข้ามาสู่จิต นี่คือเคารพในปฏิสันถานต้อนรับหมายถึงมีสติรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้น จิตมันไป ให้รู้ เวลามันไปมันไปแบบดับจากนี้แล้วไปเกิดที่นู่นก็รู้ <laughs> จิตมันไปไกลก็รู้ว่าไปไกลไปใกล้ๆก็รู้ไปใกล้ๆไปใกล้แค่ไหนมันมีระยะทางท่านเรียกว่าไกลทั้งหมด เหมือนแค่รู้ว่ามือขยับเนี่ยนะ แช่วับแช่วับเนี่ย <laughs> เห็นมือขยับเนี่ยนะท่านก็ว่ามันเคลื่อนแล้ว หลวงปู่ดูลก็บอกจิตส่งออกแล้ว จิตส่งออกจากรู้ ถ้าจะมีการต้อนรับที่ดีมีคารวะในการปฏิสันถานให้รู้ ให้มีสติ ให้บ่อยที่สุดปฏิสันถานมันบ่อยๆปฏิสันถานอารมณ์บ่อยๆเห็นจิตนี้มันรับอารมณ์บ่อยๆเคารพในปฏิสันถาน นี่อีกแง่มุมหนึ่ง ที่นักธรรมตรี มักจะเรียนไม่ถึงตรงนี้เราเรียนเกินนักธรรมตรีแล้วนะ <laughs> แต่นี่เป็นเนื้อหาในนักธรรมตรีคารวะหก แต่ในนักธรรมตรีเนี่ย ในอธิบายไม่ไม่ถึงไม่ถึงตรงนี้ ทั้งทั้งที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ว่าท่านอาจจะเห็นว่านักธรรมตรี คงจะเป็นพระใหม่เรียน และ อีกส่วนมากก็เป็นเณร ท่านก็เลย ให้เรียนแบบเด็กๆไปก่อน ตอนนี้ดูหน้าแล้วคงไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> ให้เรียนแบบอะไร ระดับสูงขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยๆการเผชิญหน้าแบบบุคคล ให้ต้อนรับ ให้คารวะในการต้อนรับอันนั้น คือมีปฏิสันถานกับใครให้คารวะในปฏิสันถานอันนั้นอยู่กับใครให้เคารพคนนั้น เคารพการปฏิสันถานกับคนนั้น อยู่คนเดียว ไม่มีคนมาปฏิสันถานมีอารมณ์มาปฏิสันถานกับจิตให้คารวะปฏิสันถานตัวนี้ด้วย ตระหนักคารวะเนี่ยมาจากคำว่า ศัพท์มันรากเดียวกับคำว่า คารุ หนัก แต่หนักตัวนี้ไม่ใช่หนักใจไม่ใช่หนักหน่วงเป็นตระหนัก ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มากระทบ ในขณะนี้ ไม่ลืมไม่เผลอ ใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ต่อหน้าตรงนี้ ไม่ลืมไม่เผลอ ไม่มัวแต่ไปเล่นแพดพอต หรือเล่นซุง <laughs> มันมีแพด ดูดจิต พอดดูดจิตแล้วก็มีซุงดูดจิต <laughs> ระวัง อย่าปล่อยให้มันดูดมาก <laughs> เข้าใจไหม พอมีอะไรสงสัยไหม พอเอาไปใช้ได้ไหม พอมีประโยชน์บ้างไหม <laughs> แต่ละวันแต่ละวันนะที่เวลาจะมาพูดเนี่ยนะนึกอยู่เสมอว่าเอ๊ะจะพูดอะไร <laughs> แต่พอพูดแล้วไม่ยอมลง
นมัสการค่ะคือก่อนหน้านี้เอ่อมีโอกาสไปส่งการบ้านครูบาอาจารย์นะคะสักสองสามเดือนแล้วก็เอ่อส่งการบ้านท่านบอกว่า เอ่อเราเห็นเวทนามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ในขณะที่รู้เงี้ยค่ะท่านก็ให้การบ้านกลับมาบอกว่า ให้ฝึกให้จิตตั้งมั่น
อืม
จริงๆ ก็เลยก็เลยย้อนก็เลยกลับมาเอ่อปฏิบัติต่อแล้วก็ทีนี้พอปฏิบัติต่อไปก็ตอนนี้ก็เห็นว่า แค่เห็นว่ามันเคลื่อนเห็นว่ามันเคลื่อนไปเรื่อยๆอะเจ้าค่ะ เอ่อเสร็จแล้วก็ก็เหมือนกับว่าเราก็กลับมาอยู่กับรู้ทีนี้ พอทำทำไปเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ่อเห็นว่าตัวรู้เนี่ยมันไม่เที่ยง
อืม
เราก็แบบเสียใจ <laughs> รับไม่ได้
อ้าว
<laughs> เสียใจมาก
สังเกตนะเมื่อกี้อืมแล้วก็อ้าว
ค่ะ ค่ะ ก็รู้ว่ามันก็ก็เลยรู้ว่ายึดตัวรู้อยู่อ่ะเจ้าค่ะแต่ว่าก็ก็ดูไปพอทำอะไรมันไม่ได้ก็ก็ดูที่มันเคลื่อนดูที่มันเคลื่อนต่อไป
ดูตามจริง ดูตามจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ดู แบบหวังสงบไม่ได้ดูแบบหวังนิ่ง นิ่งก็ไม่ดีอย่างที่หลวงปู่เสา เปรยกับหลวงพ่อพุธ
เจ้าค่ะ
จิตของข้าตอนนี้มันคิดไม่หยุด
เจ้าค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเลวร้ายไม่ใช่ว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดี รู้ว่ามันมีความคิดผุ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 ดขึ้นมาก็รู้ เผลอไปตามความคิดก็รู้มันก็มีเผลอรู้เผลอรู้
เจ้าค่ะ
การเห็นเผลอรู้เนี่ยดีเพราะมันเกิดดับสลับกัน แต่มีแต่รู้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 นั้นรู้สึกจะพลาดแล้ว
ใช่
อ่า
เจ้าค่ะแล้วไปยึดมันด้วยเลย
แล้ว อ่า
เลยก็เลยเริ่มเลยเป๋นิดหน่อยเจ้าค่ะขอพระจันทร์ชี้แนะ
อ่า ก็ให้ตั้งเป้าหมายไว้ให้ตรงว่า ให้ดูความจริง ขอดูความจริง มันไม่เที่ยงก็รู้ตามจริงว่ามันไม่เที่ยงอย่างนี้
เจ้าค่ะ
มันแสดงความจริงให้ดูแล้วแต่เราไม่ยอมรับเท่านั้นเองเพราะเราตั้งเป้าไว้ผิด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตั้งเป้าหมายว่าขอดูความจริง ขอดูความจริง พอมันแสดงความจริงให้เห็นแล้วเออ แค่นี้เอง